โอ้แหมแสงเต็มหน้าเลย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Mum Memories นะครับ ก็หลายคนอาจจะงงว่าผมอยู่ที่ไหนเนาะผมอยู่ที่ฟิตเนสนะครับฟิสโตยิมที่รามคำแหงห้าสิบสามนะครับ เป็นฟิตเนสที่ผมก็เป็นสมาชิกอยู่มาเป็นปีแล้วล่ะ ก็จริงๆวันนี้อยากจะทำ content เกี่ยวกับการออกกำลังกาย เพราะว่าความเป็นจริงนี่คือผมออกกำลังกายมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ สามสิบ ก็คือ หก ปีเต็มแล้วเนาะที่ได้ออกอยู่วงการนี้มาแต่ว่าหุ่นผมอ่ะมันจะไม่ได้ดีแบบเหมือนพวกนายแบบอะไรขนาดนั้น เพราะว่าผมก็มีออกบ้างหยุดบ้างยิ่งช่วงโควิดนี่คือหยุดไปเลยอ่ะไม่ได้ออกเลย <laughs> แล้วช่วงหลังๆมานี้ก็ขี้เกียจเองด้วยแหละไม่ไม่โทษใครนะเสือกขี้เกียจเองช่วงแล้วก็ผมมีงานที่ต้องทำก็คืออ่ะมีขับแกร็บหลังเลิกงานด้วย เวลาออกกำลังกายคือน้อยลง แต่ไม่ใช่ไม่มีมีแต่เสือกไม่มา <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวช่วงนี้รถรถเอาไปผมเอารถยนต์เนี่ยไปเคลมรอบคันนะครับระหว่างนี้ก็คงก็มาเข้ายิมหน่อยฟื้นฟูร่างกายหน่อยดีกว่า เพราะว่าคนข้อเดียวคนที่เคยออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ยเอ่อ muscle memory เนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าความทรงจำกล้ามเนื้อมันจะมีมันจะช่วยให้เอ่อกล้ามเนื้อเราฟื้นตัวได้ไวอ่าจากคนที่ออกกำลังกายมาตลอดนะ แล้วก็ต้องเท้าความว่าผมอ่ะก็ไม่ใช่อย่างที่บอกแหละผมไม่ใช่คนที่หุ่นดีแบบนายแบบ ไม่ได้เป๊ะปังกล้ามใหญ่กล้ามโตกล้ามแน่นล่ำบึกอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ ผมก็จะตัวเล็กๆนี่แหละครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนัก หกสิบห้า วันนี้ชั่งได้ หกสิบห้าจุดเจ็ด แล้วก็ fat เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอ้ยขอโทษครับ fat อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ไม่ได้เออไม่ได้หุ่นเป๊ะปังอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมชาติลงโทษหรือเปล่าไม่รู้ ก็วันนี้วันอังคารที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ สิบสี่ นะครับ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ก็เป็นวันกลับมาการกลับออกกำลังกายผมจะทำคอนเทนต์ประมาณว่า ถ้าผมออกกำลังกายจริงจังเนี่ย เอาสักเจ็ดวันแรกเนี่ย มันจะเป็นยังไง คืออาหารผมก็ยังกินเหมือนเดิมนะ ผมเป็นคนที่กินข้าวสามมื้อปกติ ข้าวราดแกงทั่วๆไป แล้วก็อาจจะมีดื่มน้ำอัดลม อ่าอันนี้ก็เป็นนะ <laughs> ยังติดอยู่ จะดูเฉยว่าร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ อาจจะเปลี่ยนนิดนึง หรือไม่เปลี่ยนเลย อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาออกกำลังกายส่วนอกนะครับ อกแขนแล้วก็หลังแขนนะพันพุชนะครับ แต่วันนี้เป็นวันอังคารเนาะ <laughs> ครับผม แล้วก็จะมี cardio สักหน่อย โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่าวันอังคารน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับ แค่ไหนแค่นั้นแหละ เอาทำให้ดูแบบสนุกสนานแล้วกันไม่ หรือจะใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ได้ ผมก็เป็นสายกลางๆอยู่แล้ว จริงๆความรู้เรื่องอาหารก็มีแต่เสือกไม่ทำไง รู้หมดแล้วต้องทำยังไงให้ดีขึ้นแต่อ่ะ <laughs> โอเค ไปอ่าโอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการกลับมาออกกำลังกายในรอบเดือนได้เลย <laughs> จริงๆนั่นแหละครับ ก็ออกมาตลอดแหละ แต่ก็เป็นออกหยุดๆ นี่ก็จะลองกลับออกแบบเต็มที่สักหน่อยนะครับ เพราะระหว่างที่รถรอซ่อมก็ไม่มีอะไรทำเนาะหลังเลิกงาน จริงๆงานช่วงนี้ก็เยอะด้วยแหละครับ งานประจำผมอะก็หาเวลามาเรื่อยๆครับ มันมีแหละเวลาแต่ผมขี้เกียจเอง วันนี้จะเล่นกล้ามหลังนะครับแต่ว่าอาจจะอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรมากมายเพราะว่า ที่ยิมผมมาเล่นคนเดียวเนาะจริงอยู่ว่ายิมมันมีขาตั้งกล้องอะแต่ผมบางทีผมเป็นพวกขี้เกียจเฉยๆอาจจะถ่ายหรือไม่ถ่ายก็ดูแต่อารมณ์อีกทีนึงเหมือนกันครับ วันนี้จะเล่นเอ่อเป็นช่วงหลังหลังนะครับก็แล้วมีหน้าแขนด้วย ก็เล่นตามสไตล์ของผมเองนะครับอาจจะไม่ได้อิงกับโปรแกรมของใครแล้วเล่นเอาที่เราสะดวกแล้วก็ เอาที่ไหวแล้วกันเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกผมก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรเนาะ โอเคครับเดี๋ยว ไปออกกำลังกายกันดีกว่าเดี๋ยวก็ตอนนี้ มัน เป็นเวลาประมาณเอ่อกี่โมงวะเนี่ย หนึ่งทุ่มครึ่งครับของวันที่วันที่สิบห้าอ่าวันพุธที่สิบห้าตุลาคมครับผม อ่าโอเคครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่สามนะครับแต่ว่าความเป็นจริงคือผมหายไปสามวันก็มี cardio เบาๆ bodyweight เบาๆนะครับแต่ว่าแต่ว่าแบบออกกำลังกายนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้มายิมเนาะ ก็วันนี้เป็นวันที่วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่สิบเก้านะครับ วันที่สิบเก้าตุลาคมวันนี้จะเล่นกล้ามขาหน่อยครับเพราะว่าจริงสองวันที่เล่นอกกับหลังไปก็ ตึงพอสมควรเพราะว่าความที่เราไม่ได้ ไม่ได้สม่ำเสมอด้วยแหละ <laughs> ก็ จะมาดูว่าเดี๋ยวครบเจ็ดวันผลลัพธ์จะเป็นยังไงจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยไหมสักนิดนึงขอนิดนึงไม่ต้องเยอะ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้คุมอาหารหนักผมก็ยังมีกินอาหารปกติทั่วไปคือข้าวราดแกงอะไรเงี้ยแต่ว่าจะติดที่ว่านิสัยผมอะนิสัยส่วนตัวของผมก็คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินของมันอ่าไม่ค่อยชอบกิน ไม่ค่อยติดหวานอันนี้อันนี้เป็นนิสัยส่วนตัวแล้วกัน ก็เลยอาจจะ น้ำหนักอาจจะน้ำหนักผมมันไม่ได้เปลี่ยนตอนผมไม่ได้เข้ายิมน้ำหนักผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก น้ำหนักผมจะอยู่ที่ประมาณหกสิบห้า หกสิบหกเนี่ยไม่ค่อยเกินนี้หรอก แต่มีช่วงนึงที่มันดีดขึ้นมาถึงเจ็ดสิบตอนนั้นลดลงมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวพยายามปั้นหุ่นให้มัน firm ใหม่ก็คือเป้าหมายของผมนะคือไม่ใช่ตัวใหญ่ตัวเท่านี้แหละแต่ว่าอยากจะให้มัน lean ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากนะคือไขมันผมมาอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่วัดได้วันแรกนะครับคือมันก็น้อยอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเกิดไขมันต้องลดมันนี้มากกว่านี้มันสำหรับผมว่ามันก็ยากจริงนะแล้วข้อเสียคือผมมันดันมีไขมันนะสะสมอยู่ที่พุงเยอะคือช่วงช่วงบนเนี่ย ไม่ค่อยไม่มีหรอกแต่คือลงพุงอะเยอะมากโดยเฉพาะท้องล่างเนี่ยเป็นส่วนที่ผู้ชายผู้ชายผมหรืออย่างพวกเราหลายๆคนมักจะมีปัญหากันอยู่ นะครับ โอเคก็เดี๋ยวดูว่าจะได้แค่ไหนนะครับจริงก็อยากจะลดแฟตให้ได้เหลือสักสิบสองแต่ว่าคือสิบสองไม่ทันเราเจ็ดวันเนี่ยอยากจะทำให้มันแบบสักเดือนนึงสักสองสามเดือนแล้วก็ว่าไปแต่ตอนนี้คือลองดูซิว่าเจ็ดวันเนี่ยจะลงไปได้มากที่สุดแค่ไหน จะเปลี่ยนสักนิดนึงไหมอ่ะขอแค่นิดนึง อ่ะถ้าไม่นิดนึงถ้าไม่เปลี่ยนก็เฟลอยู่นะ โอเคครับไปออกกำลังกายกันวันนี้จะเล่นขานะครับแต่ว่าจะไม่ถ่ายคลิปเดี๋ยว ครบเจ็ดวันเรามาสรุปกันว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ อ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการ challenge เนาะเป็นวันที่เจ็ด ของการออกกำลังกายแต่เป็นเป็นวันที่สี่ที่มาฟิตเนสนะเพราะว่าผมอยู่ไปสามวันเจ็ดวันก็ครบ เนาะเดี๋ยวผม ออกเสร็จเดี๋ยวจะมา สรุปกันว่าเกิด มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรืออาจจะไม่มีนั่นแหละอย่างที่บอกจริงๆวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบตุลาคมนะครับเป็นการลงทะเบียนคนละครึ่งวันแรกใครลงทันบ้าง ผมก็ลงทันผมตื่นมาตีเกือบหกโมงเช้าเพื่อมาลงทะเบียน แล้วตอนนี้ฝนก็ตกค่อนข้างหนักมากเลยนะครับผมเองก็ถือว่าได้บรรยากาศความสดชื่นการออกกำลังกายแล้วกันในตอนนี้ ว้าวฟ้าแรงด้วย อ่ะเดี๋ยว ผมจะเข้าออกกำลังกายนะครับวันนี้เป็นวันแรกของสัปดาห์ก็คงจะเปิดด้วยโปรแกรมผมเหมือนเดิม ครับผมผมจะเล่นเป็นโปรแกรมประมาณ push pull leg เนี่ยแหละครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ เป๊ะปังอะไรมากโอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวไว้ไว้เอาไว้เดี๋ยวจบคลิปแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปพวกค่า บี เอ็ม อาร์ บี เอ็ม ไอ แล้วก็วัดพวกไขมันกันเนาะ อ่ะโอเคครับวันนี้ผมถ่ายคลิปนะครับวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับปีสองห้าหกแปดก็ ผมออกกำลังกายครบเจ็ดวันแล้วจริงๆก็ไม่ได้ว่าครบเจ็ดวันจะออกนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็จะไปออกต่อนี่แหละเพียงแต่ว่าผมจะทำ challenge แค่ว่าเจ็ดวันที่ผมออกกำลังกายอย่างเต็มที่หลังจากที่ไม่ได้ออกมา ก็เกือบเดือนเนี่ยจะมันจะมีผลลัพธ์อะไรเปลี่ยนแปลงกับกับร่างกายผมบ้างเนี่ย ก็จะเป็นระยะสั้นนะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันแบบโอ้โห หวือหวาอลังการเท่าไหร่ก็แต่เดี๋ยวผมจะแปะรูปเอาไว้นะครับว่าแต่ละวันเนี่ยค่าเฉลี่ยร่างกายผมเป็นยังไงนะครับ ก็มาที่วันแรกกันก่อนนะครับคือในในเจ็ดวันนี้ผมออกกำลังกายอยู่สี่วันนะสี่วัน cardio รวมกันทั้งหมด เอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับมีจะมีวันหนึ่งผมไม่ได้ cardio ที่เหลือจะ cardio หนึ่งชั่วโมงหลังการเล่น weight training เสร็จ โอเคครับ วันที่เอ่อสิบสี่ตุลาคมเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปนะก็จะ มีน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบห้าจุดเจ็ด นะครับน้ำหนัก แล้วก็ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เนาะตัวเลขที่ผมมักจะโฟกัสหลักๆก็จะเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ body fat ผมอยู่ที่เอ่อ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆตรงนี้ผมคะแนนร่างกายก็จะอ่ะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ผมเองก็จะเป็นคนที่ไม่ใช่คนร่างใหญ่อย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่คนร่างใหญ่ไม่ใช่คนที่แบบจะหุ่นแบบนายแบบมีกล้ามล่ำบึกขนาดนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ ประมาณนี้ครับก็ แฟตเนี่ยปกติผมก็อยู่ที่สิบห้าเนี่ยปกติก็จะคุมไม่ให้เกินนี้อยู่แล้ว น้ำหนักก็จะเอา ที ดี อี แคลอรี่ สองพันสี่ร้อย สองพัน เอ้ย สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็มีเอ่อ บี เอ็ม อาร์ หนึ่งพันห้าร้อย แคล อันนี้ผมเปิดรูปอยู่ในคอมนะครับพอดีแต่ผมจะรูปขึ้นรูปอย่างนี้ส่วนมากผมจะโฟกัสในส่วนนี้มากกว่า เป็นหลักเลย อ่า ต่อมานะครับก็เป็นเมื่อกี้วันแรกผ่านไปวันเอ้ยขอโทษขอขยายนิดนึงวันแรกที่ผมทำอะไรผมจะเล่นเป็นโปรแกรม push นะครับก็คือเล่นหน้าอก มีหลังแขนแล้วก็มีเอ่อไหล่นิดหน่อย หลังๆก็จะเล่นเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นโปรแกรมส่วนตัวนะส่วนตัว ก็ ผมใช้โปรแกรมนี้มาก็นานแล้วล่ะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อมาก็คือวันที่เอ่อวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่สิบห้าคือต่อเลยพวก body fat ผมจะเหลือที่อยู่ที่ สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคือก็ไม่รู้ว่าตาชั่งมันเป็นอะไรหรือเปล่านะวันเดียวมันไม่มันลดได้เยอะจังเลย <laughs> ก็วันนี้ผมจะเล่นเป็นโปรแกรม pull นะครับแล้วก็ cardio ตบท้าย ก็หกสิบนาทีก็คือ pull คือดึงหลัง หลังนะคือมีพวก อะไรวะลืมชื่อท่าไปแล้วแม่งบางทีผมก็จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ <laughs> มีซิทอัพนิดหน่อยครับแล้วก็หลักๆก็จะเป็น cardio หลัง หลังการออกกำลังกายนะครับหลักๆตัวเลขเปอร์เซ็นต์ fat ก็จะ ก็จะน้อยลงไปนิดนึงอ่า แล้วก็ช่วงหนึ่งที่ผมไม่ได้ออกกำลังกายคือวันที่สิบหก สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดคือตอนนั้นผมทำอะไรผมติดงานผมเลิกงานเย็นด้วยแล้วก็มีธุระแต่ว่าด้วยความที่ผมเองก็ไม่ค่อยได้กินอาหารแบบ คือไม่ใช่คนกินจุกจิกอยู่แล้วแล้วโดยนิสัยผมก็จะไม่ค่อยกินของมันอ่ะเป็นคนไม่ชอบกินของมันของทอดเท่าไหร่ก็จะเลยไม่ค่อยมีก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการคุมอาหารตรงนี้แต่เสียข้อเสียเดียวของผมคือผมดันเป็นคนที่ติดการเอ่อกินโค้กเออนี่เป็นข้อเสียจริงยอมรับว่า ยังไม่ได้เลิกนะแต่ว่าพยายามเบาๆลงเพราะว่าก็รู้อยู่แหละครับว่าโค้กมันไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วเนาะ ใครๆก็รู้กันอันนี้ <laughs> ครับผมแล้วผมก็มาออกกำลังกายทีนะคือวันที่ วันที่สิบเก้านะครับซึ่งวันนี้จะไม่ได้ cardio นะเพราะว่า วันนั้น รู้สึกเหนื่อยมันรู้สึกไม่มีแรงก็เลย มันใส่กับ weight ไปหมดแล้ววันนี้จะเล่นขาเป็นหลักเลยแต่ว่าผมจะมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งคือการเล่นขาเนี่ยผมไม่สามารถ squat ได้เต็มตีนเหมือนคนทั่วไปนะด้วยความที่ตอนนี้เด็กอ่ะผมแม่งเดินเขย่ง เออเดินคนไม่เต็มตีนนะเพิ่งจะมาปรับบุคลิกได้นิดนึงนิดนึงเงี้ยอ่า เพิ่งมาปรับบุคลิกได้ว่าแบบจะไม่ค่อยเดินเขย่งแต่หลักๆมันก็ยังมีเผลอๆอยู่บ้างเปอร์เซ็นต์ fat นี่ขึ้นมานะครับเป็นเอ่อ สิบสี่จุดแปด อื่นๆก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับก็อยู่ที่ประมาณอ่าตามที่ตัวเลขที่ขึ้นเลย ผมก็อธิบายไม่ค่อยเป็นมากเท่าไหร่เพราะส่วนมากผมจะโฟกัสที่ body fat เป็นหลัก ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ เอ่อวันที่ยี่สิบนะครับเปอร์เซ็นต์ fat ผมลดลงเหลืออยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ พอดีซึ่ง เฮ้ยผมว่ามันเปลี่ยนไม่รู้ตาชั่งเขาเป็นยังไงนะแต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันก็เปลี่ยนเยอะอยู่นะ มันรวนหรือเปล่าดึงดึงเด้งขึ้นเด้งลงเจ็ดวันมันจะลดไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยเหรออะไรเงี้ยผมเองก็ไม่ ไม่ชัวร์นะแต่คือโดยส่วนตัวร่างกายผมก็ ก็คือเหมือนกับเป็นคนที่ปรับตัวง่ายแหละต่อให้เลิกหยุดออกกำลังกายไปเพราะว่าความที่เรามี muscle memory อยู่แล้วคือเคยเล่นเวทมาก่อนมันก็ยัง มันจะฟื้นฟูได้ไวอ่ะ ก็หุ่นผมอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปล่าสุดเอาไว้ให้ ไม่ได้แบบหุ่นดีมันได้แบบนี้เรามาแชร์เฉยๆครับเพราะจริงๆเจ็ดวันน่ะ มันไม่ใช่การ แบบไงเดียเราชั่งทุกวันบางทีตัวเลขมันมีเพี้ยนได้ตาชั่งก็มีเพี้ยนได้นะครับ ผมวันนี้ผมกลับมาเล่นเอ้ยวันเนี้ยในวันที่ยี่สิบผมกลับมาเล่นอกอีกครั้งหนึ่งโปรแกรม push อีกครั้งหนึ่งก็ ก็เลยแล้วก็เอ้ยแล้วก็ cardio cardio ไปอีกครึ่งชั่วชั่วโมงหนึ่ง ก็จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้แหละครับ ก็จริงๆอาจจะไม่ได้หุ่นดีเป๊ะมากอย่างที่บอกเลยนะครับก็มาแชร์กันเฉยๆสั้นๆส่วนคนที่ออกกำลังกายจนหุ่นดีแล้วผมผมชื่นชมนะพวกคุณเก่งนะแต่ผมมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น ออกเรื่อยๆแล้วกันจริงๆผมก็ออกกำลังกายมาเนี่ยก็หกปีแล้วไม่ได้ว่าเพิ่งเป็นมือใหม่หรอกแต่ที่หุ่นมันไม่ได้ไปถึงไหนเพราะว่าเราไม่ได้อยากตัวใหญ่แค่นั้นเอง คือผมเล่นจากผมผอมแห้งๆมาแบบ ให้มันดูดีขึ้นเฉยๆใช้คำนี้แล้วกัน ครับผม ก็ในที่นี้ไม่มีอะไรมากครับมาคุยกันสั้นๆเฉยๆก็เดี๋ยว สุดท้ายก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mum Memories หน่อยนะครับ สวัสดีครับ